You'll find I
คือเดิมอะเราคิดว่าทฤษฎีเดิมของเราก็คือหนุ่มอะเขาจะไม่ออกฉากเดียวกันใช่ไหม
Do your best.
ตอนเนี้ยฉันน่ะก็ไปคิดมาใหม่ ฉันรู้สึกว่าหนุ่มอะมันจะออกฉากเดียวกันเป็นคู่คู่เว้ย คืออย่างนี้ที่มาคือฉันอะนั่งฟังเพลงเวอร์ชั่น สามจุดศูนย์ ที่ค่ายเกมอะมันเปิดออกมาใหม่ใช่ไหม นั่งดูแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขาเน้นเรื่องวัฏฏะสงสารอะซัมซาราการเป็นว่ายตายเกิดแล้วก็พระจันทร์ พระจันทร์อะคือเป็นวงรอบของพระจันทร์ที่มันอยู่ในรูปอะฉันรู้สึกว่าเกมเขาจะเน้นว่าเหมือนพระจันทร์ที่มีด้านสว่างและด้านมืดอะหนุ่มหนุ่มก็จะเหมือนกับมาเป็นคู่ๆอะเธอเหมือนอย่างของปู่ใช่ไหมปู่ก็จะมาคู่กับไซรัสหน่อยนึกออกไหมมันจะมีฉากที่มันออกด้วยกันคือฉากตอนที่ปู่ที่เดินเข้าไปในโซน No Hunt Zone แล้วก็มีไอ้นางเมฟิสโตอยู่ก็เหมือนกับว่าเขาออกฉากเดียวกันเดิมอะฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นไว้เพราะว่าทฤษฎีเดิมของฉันก็คือเขาจะไม่ออกฉากเดียวกันไงแล้วก็คิดว่าแค่เมฟิสโตก็น่าจะเป็นแค่ตัวแทนอาจจะไม่นับตอนนี้ฉันคิดใหม่แหละเธอฉันคิดใหม่ทำใหม่ <laughs> คิดว่าอาจจะแบบเป็นการจับคู่กันด้านสว่างกับด้านมืดของดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยเออส่วนปู่กับไซรัสที่ฉันคิดเองเนี่ยนะคิดว่าอิทธิพลที่จะมีต่อคู่ของคู่นี้ก็คือเรื่องของอวกาศ Deep Space แล้วก็ดาวฟิลอสเพราะว่าทั้งคู่อ่ะมีจุดกำเนิดมาจากดาวฟิลอสเหมือนกันทั้งปู่ทั้งไซรัสก็เลยคิดว่าเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่อาจจะโยงโยงคู่เนี้ยไปในเส้นเรื่องเดียวกันในอนาคตนี่ส่วนของหมอกับเคเลบอ่ะฉันคิดว่าน่าจะคู่กันคิดว่าแอสตาน่าจะเป็นเหมือนเป็น god อะที่คุมสองคนนี้อยู่อะนึกออกไหมเพราะว่าแอสตาก็คุมคุมเซนใช่ไหมแล้วเคเลบก็คือมีเตาปิ้งขนมปังแล้วก็มีแอปเปิลอารมณ์แบบเหมือนสวนอีเดนก็น่าจะมีแบบมี god คนหนึ่งที่คุมคุมทั้งคู่นี้อยู่อ่ะฉันคิดว่าน่าจะเป็นแอสตาที่มีอิทธิพลต่อเนื้อเรื่องของสองคนนี้และคิดว่ามันน่าจะไปคู่กันเพราะฉะนั้นคนสุดท้ายคือราฟาเอลที่ออกฉากเดียวกับไอ ซี อี โอ Ever คนนั้นไงเออเนี่ยล่ะมันก็จะเป็นการจับคู่กันก็เลยคิดว่าอนาคตอะไอหนุ่มคนเนี้ยก็จะเป็นหนุ่มคนที่หกที่มาลบล้างทฤษฎีเดิมของฉันที่ว่าหนุ่มจะไม่ออกฉากเดียวกันตอนนี้ฉันไม่คิดอย่างนั้นแล้วยังไม่รู้ว่าหนุ่มคนที่หกอะจะมีอะไรเชื่อมโยงกับราฟาเอลแต่อย่างน้อยคือเขาออกฉากเดียวกัน <laughs> ไปเจอกันใน The Nest ในคลับ The Nest เหมือนกันหนุ่มคนสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆเพราะว่าในเรื่องของราฟาเอลอ่ะมันแบบมันไม่ได้บอกว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเพราะตัวราฟาเอลเองก็เป็น god ใช่ปะบิกเป็น god ที่มีมีอาณาจักรที่ตัวเองดูแลอยู่มีอาณาจักรเป็นของตัวเองแล้วในเนื้อเรื่องของราฟาเอลก็ไม่ได้พูดถึงอาณาจักรอื่นๆแต่พูดถึงฟีลอสเพราะว่าเวลฟอร์ซิตี้ตอนนั้นอ่ะก็อยู่ใกล้ๆกับฟีลอสเหมือนกันฉากทะเลทรายฉากที่เราเป็นเจ้าหญิงอ่ะก็อยู่ในฟีลอสแต่มันไม่ได้พูดถึงฟีลอสแบบแบบหนักๆเหมือนของปู่กับไซรัสเนาะคือเราคิดว่า สถานที่ในในเกมเนี้ยมันก็จะมีอยู่แค่สองที่นั่นแหละคือลินคอนกับฟีลอสเพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ห่างกันไปมากแล้วทั้งสองอาณาจักรนี้ก็จะเชื่อมโยงกันผ่านอุโมงค์อวกาศที่เกิดขึ้นเพราะว่าลาเป็นเทพอีกฝั่งก็อาจจะเป็นใช่ไหมโปรเจกต์น้ำพุอ่ะยังไม่ชัดเจนเลยอะเรารู้แค่ว่าน้ำพุมันเป็นน้ำพุวัยเยาว์เรารู้แค่ว่าเอเวอร์ตามหาหนทางสู่ชีวิตนิรันดร์ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าตัวเราเนี่ยแหละคือชีวิตนิรันดร์แก <laughs> คือมันไม่ใช่การเป็นอมตะเหมือนเหมือนของปู่นะ แต่มันคือชีวิตนิรันดร์ที่การเกิดดับไม่จบสิ้นเหมือนในเพลงเพลงประกอบที่เพิ่งออกมาใหม่อ่ะเออที่เราต้องเวียนว่ายอยู่ในซัมสราซัมสราคือสังสารวัฏนะเธอ ฉากแรกในเพลงก็คือเราแบบพายเรืออยู่คนเดียวอ่ะ ฉากสุดท้ายคือเราอ่ะเจอเขาคนที่หกอยู่บนสะพาน <laughs> เจอหนุ่มเต็มไปหมดเลย ชีวิตสี่เนี่ยมันดีจริงๆแก <laughs> อาจจะเป็นก๊อดทั้งคู่ใช่ไหม แก ใช่ใช่เป็นไปได้อะไม่งั้นมันก็จะดูแบบดูด้อยกันเกินไปอ่ะ God of Mountain เปล่าแก <laughs> ในในการ์ดราฟาเอลการ์ดปีนเขาอ่ะ นางก็ปีนเขาไปเจอรูปปั้น God of Mountain ใช่ไหม <laughs> หรือว่านั่นจะเป็นหนุ่มคนที่หกวะแก เทพภูเขาใช่ไหม